Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ ก็พบกันเป็นประจำนะครับ ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับมาพบกันนะครับกับช่วงรายการเมนูซะดะอฺของเรานะครับซึ่งเป็นเวลาของทุกคนในครอบครัวนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ดูได้เด็กก็ดูดีนะครับ
ใช่
ดูแล้วก็สามารถที่จะลองหยิบนำเอาเมนูที่เรานำเสนอนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนั้นไปลองทำไปลองพัฒนาฝีมือกันกันที่บ้านได้เลยนะครับ
ครับ
น้องๆก็อาจจะลองหยิบนำเอาเมนูง่ายๆนะครับ ไปลองฝึกเข้าครัวนะฮะทำเมนูอร่อยๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับประทานกันนะครับ วันนี้เมนูที่เชฟเลือกนำมาฝากกันนี้ เป็นเมนูอะไรครับ
ครับก็เมนูนี้ก็เป็นสไตล์กับข้าวนะครับ
อืม
เป็นแกงออกจะ สีสันจะดูเผ็ดร้อนนิดนึงนะครับแต่
จัดจ้านนะฮะสีสันสดใส
แต่ว่า ใช่ใช่แต่ว่ารสชาติก็อาจจะ
อ่า
กลางๆนะครับไม่เผ็ดมาก
คือ คือ
เป็น
ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยเด็กเด็กๆก็น่าทานได้นะฮะ
ใช่ครับทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ทานได้นะครับวันนี้เป็นชื่อเมนูในวันนี้นะครับก็ Red Chicken Curry ครับ
Red Chicken Curry นะฮะหรือถ้าแปลเป็นไทยนี่เข้าใจกันง่ายๆนี่แปลว่าอะไรครับเชฟ
แกงไก่สีแดง
แกงไก่สีแดงนะครับเอาละครับช่วงหน้าช่วงเปิดครัวซะดะอฺนะฮะเราจะได้เจอกับเมนูนี้แน่นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพบกับสกู๊ปดีๆจากทางรายการนะครับใครอยากเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องติดตามในช่วงของ
ครับ
Daily English นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพบกับช่วง Daily English เราก็มีนี่ครับมีอันอามีนก็มี ของเล่นใหม่มาให้เราได้ลองใช้กันอีกแล้วนะครับกับเครื่องนี้เลยอันนี้ผมชอบมากนะครับเป็นเครื่องทำไอศครีมผลไม้เพื่อสุขภาพนะฮะเป็นผลไม้
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับ ทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะมุสลิมะหรือว่าคนที่ต้องการจะดูแลเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักเพราะเจ้าเครื่องนี้ใช้เป็นผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามารถแต่งเติมรสชาตินี่ได้อย่างหลากหลายแล้วก็วัสดุที่นำมาทำนี่ต้องบอกว่าเป็นของแท้นะฮะนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ใส่ผลไม้แช่แข็งเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยให้เครื่องนี้ทำงานสามารถจะใส่เป็นช็อกโกแลตนะฮะหรือว่าจะเป็น แครกเกอร์สีดำก็ได้เลยนะครับเชฟสามารถแต่งเติมรสชาตินี่เรียกได้ว่าอย่างหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ อร่อยนะฮะคงคุณค่าวิตามินจากผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันอามีนเขาลดราคาพิเศษนะครับจากราคาปกติ สองพันสามร้อย บาทเฉพาะยาตีมทีวีนี้เท่านั้นเขาลดเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี้เท่านั้นเท่านั้นนะครับถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยากจะ เอาไปทำใช้ที่บ้านนะครับก็สามารถโทรไปติดต่อกันได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เอาละครับช่วงหน้าช่วงเปิดครัวซะได้เดี๋ยวเรากลับเข้ามาลงมือเข้าครัวกันนะครับแต่ช่วงนี้ไปชม ช่วง Daily English ก่อนครับ
ช่วง Daily English สนับสนุนโดย Women Society for Success
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Daily English ช่วงเวลาที่จะทำให้ทุกท่านเก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้ภายใน สอง นาทีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับ English Guru อาจารย์ออยค่ะ อาจารย์ออยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นประโยคถ้าเกิดว่าฝรั่งนะคะหรือชาวต่างชาติพูดเร็ว แล้วเราก็ฟังไม่ทันเนี่ยเราจะใช้คำถามให้เขาเนี่ยนะคะพูดอีกทีว่าอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาหลักเลยนะคะ ถ้าเกิดเขาพูดเร็วมากเราฟังไม่ทันเนี่ย ก็จะใช้คำว่า Would you please repeat the questions? Would you please repeat the questions? หรืออาจจะใช้คำว่า Would you please say that again? Would you please say that again?
ไม่ยากกันใช่ไหมคะท่านผู้ชม ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ ได้เวลาเพิ่มคำศัพท์ในวันนี้แล้วกับช่วง Daily Word by Word
ค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในครัวกันนะคะ มาเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมกัน คำว่าผักภาษาอังกฤษออกเสียงว่า vegetable vegetables ส่วนคำว่าผลไม้ก็ออกเสียงว่า fruit fruit
เอ๊ะคำว่าผักไม่ได้ออกเสียงว่า vegetable เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช
อย่าลืมนะคะ
่
อย่าพูดกันผิด จริงๆต้องออกเสียงว่า vegetables และ fruits ค่ะ สำหรับวันนี้ช่วง Daily English ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการติดต่อเราสามารถติดตามเราหรือส่งข้อมูลสอบถามมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ ขอขอบคุณรันคณิตเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์สำหรับสถานที่ถ่ายทำพบกันใหม่คราวหน้ากับ Daily English
ช่วงเวลาที่จะทำให้ท่านผู้ชมเก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้ภายใน สองนาที
สองนาที
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืมมะ เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนป๊ะมาเยี่ยมที่บ้าน ช่วยทำอาหารเลี้ยงหน่อยสิ
ฮะ จะมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราเหรอ?
ป๊าไทยเชฟหมด
ไม่ต้องห่วง เพราะตอนนี้ไทยเชฟสามารถสั่งซื้อได้ทางเซเว่นแคตตาล็อกร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน
วันนี้ปัญหาในการจัดเก็บและหยิบใช้เครื่องประดับของคุณจะหมดไป ขอแนะนำ Hanging Jewelry Organizer ที่จะช่วยจัดเก็บเครื่องประดับของคุณให้มีระเบียบด้วยการออกแบบที่สะดวกสวยงาม ง่ายในการหยิบใช้งาน และสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน Hanging Jewelry Organizer ได้ออกแบบมาในรูปทรงชุดเดรสสตรี สามารถนำไปแขวนได้ในตู้เสื้อผ้าหรือทุกๆที่ที่คุณต้องการ Hanging Jewelry Organizer พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาท ซื้อ สอง ตัว ห้าร้อย บาทเท่านั้น ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า อันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
จะภูมิใจแค่ไหน ถ้าลูกของเราใส่ใจต่อการเรียนรู้อิสลาม แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้ที่มีทั้งดูอา การฝึกอ่าน ยาตีมทีวีเสนอขายแท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ดูอาในชีวิตประจำวัน ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สาม เครื่อง หนึ่งพัน บาท กุรอานยุสอัมมาทั้งยุส เครื่องละ สามร้อยแปดสิบ บาท ดูอาการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ยาตีมทีวี ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ ได้เวลาที่เราจะมาเปิดครัวประจำวันนี้กันแล้วครับ วันนี้เราก็มีเป็นประเภทแกงนะครับ เป็นแกงอินเดียด้วยได้กลิ่นอายของเครื่องเทศนี่หลากหลายชนิดมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องให้เชฟอลิฟช่วยแนะนำครับ วันนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ เชิญครับ
ครับก็สำหรับเมนู Red Chicken Curry นะครับครับสิ่งที่จะต้องเตรียมในวันนี้สำหรับเมนู Red Chicken Curry นะครับก็อันนี้ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่า
ครับ
Red Chicken Curry เราก็
อืม
Chicken ก็แปลว่าไก่นะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมไก่วันนี้เป็นส่วนของสะโพกนะครับติดติดน่องด้วยนะครับใครจะเลือกเป็นส่วนของหน้าอกก็ได้นะครับหรือว่าสะโพกอย่างเดียวหรือว่าจะเป็นน่องอย่างเดียวหรือว่าส่วนปีกก็ได้นะครับ
อ๋อ อืมครับผม
แล้วก็มีน้ำซุปนะครับแล้วก็
อือฮึ
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับแล้วก็จะมีเนยลูกจันเทศโป่ยกั๊กนะครับแล้วก็อันนี้ลูกเห็นนะครับ
อือฮึ ครับผม
แล้วก็ลูกกระวานอบเชยนะครับแล้วก็จะมีเป็นซอสมะเขือเทศ
อือฮึ
อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะมี ยี่หร่าป่นนะครับผงกะหรี่ป่นนะครับแล้วก็พริกป่นปาปริก้านะครับแล้วก็ลูกผักชีป่นนะครับผงปรุงรสแล้วก็พริกป่นไทยด้วยครับ
أنت الرافع، أنت المعز، أنت المذل، يا سميع يا بصير يا الله. يا الله. أنت الحكم، أنت العدل، يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا عليم.
เอาละครับนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดนะครับของเมนู Red Chicken Curry ในวันนี้ครับเอาละครับทีนี้เราก็ได้รู้จักในส่วนของเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะครับที่จะใช้ทำเมนู Red Curry Chicken ในวันนี้นะครับเอาละครับเชฟลงมือกันเลยดีกว่าครับบิสมิลลาห์
ก่อนอื่นนะครับเราก็นำเครื่องเทศต่างๆนะครับมาผสมรวมกันก่อนนะครับ
อันนี้มีอะไรบ้างครับเชฟ
ยี่หร่านะครับแล้วก็ผงกะหรี่นะครับแล้วก็พริกป่นปาปริก้านะครับ
ยี่หร่านะฮะ ผงกะหรี่นะครับ ก็ใส่ปริมาณกะปริมาณให้เท่าๆกันใช่ไหมเชฟประมาณหนึ่งช้อนชานะฮะ
ครับ หนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็ ลูกผักชีป่นนะครับ
นี่ลูกผักชีป่นนะครับ
แล้วก็พริก พริกป่นนะครับครึ่งช้อนนะครับแล้วก็จะมี
พริกป่นนะฮะ นี่ผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะครับ
ไก่ใจเชฟนะฮะ ในส่วนนี้ของเราจะทำอะไรก่อนเชฟ
เดี๋ยวเราจะเราจะเริ่มแกงกันเลย
เริ่มแกงกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
โดยนำเครื่องเทศต่างๆมารวมกันก่อนนะฮะ
ครับ แล้วก็
แล้วก็ใช้เป็นน้ำสต๊อกนะฮะหรือว่าน้ำซุปไก่นะฮะ
ครับ เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวติดไฟเลยครับ
ปิดไฟเลยนะฮะ บิสมิลลาห์ ใส่ลงไปเลยนะฮะ สไตล์แกง ของอินเดียที่เราจะทำในวันนี้จะเป็นไม่ใช่เป็นแกงแบบน้ำท่วมใช่ไหมเชฟ
ก็จะน้ำข้นนะครับ
เป็นน้ำข้นนะฮะน้ำแบบคลุกคลิกนะฮะสามารถจะคลุกกับข้าวก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ ครับพอเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำไก่นะครับลงไป
ไก่นะฮะ เราลงไปผัดกับ ในส่วนของเครื่องเทศต่างๆครับเดี๋ยวผมช่วยเชฟกันครับ
ครับ
วันนี้ไก่ที่เชฟจะมาชิ้นก็จะค่อนข้างหนานะฮะเชฟก็จะบั้งแล้วก็นำไปรวนก่อนเพื่อจะได้
ครับ
สุก
จะได้สุกเร็วนะครับ
สุกเร็วด้วยนะฮะ
พอเดือดอีกทีเราก็เติมน้ำซุปลงไปนะครับ
แบบนี้นะฮะ นี่ก็ตั้งไฟรอจนเขาเดือดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ก็เริ่มเดือดต้องต้องพลิกเนื้อไก่ด้วยไหมเชฟ
ก็ค่อยค่อยค่อยคนไว้ก็แล้วกัน นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เติมเป็นลูกเห็นนะครับ
เอาเป็นลูกลูกเห็นนะ
โปยกั๊ก
โปยกักนะครับ
ครับอบเชยนะครับแล้วก็
เชย
ลูกจันทร์
ลูกจันทร์
ลูกกระวานนะครับแล้วก็ลูกจันเทศนะครับ
ลูกกระวานนะ ลูกจันเทศนี่นี่เป็นเม็ดแบบนี้เลยนะเชฟ
ครับ
อ๋อใส่ไปทั้งเม็ดแบบนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วเราก็หลังจากนั้นนะครับเราก็นำ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับใส่ไป
ซอสมะเขือเทศ คนนะใส่ลงไปเลยนะฮะ
ครับ น้ำแกงเขาก็จะข้นๆนะครับ
ข้นนี่ก็น่าจะด้วยกับตัวมะเขือเทศเข้มข้นใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
จะ นี่กลิ่นหอมนะเชฟ หอมเครื่องเทศนี่ นี่ก็เป็นซอสมะเขือเทศธรรมดานะฮะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรุงรสไปด้วยในตัวนะครับ
รสชาติส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากตัวซอสมะเขือเทศ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นกลิ่นหอมของบรรดาเครื่องเทศต่างๆนะฮะ
ใช่ครับ
ถึงเป็นที่มาว่าเป็น red curry นะฮะ chicken นะฮะจะเป็นแบบน้ำแดงๆแบบนี้เลยนะฮะ
<laughs> ครับ เป็นสีแดงนะครับพอเขาเดือดแล้วนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเคี่ยวนานก็ได้นะเพราะว่าตัวไก่เราสุกแล้วนะครับ
อืม
ใส่เนยลงไปครับ
ใส่เนยลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นเนยจืดนะฮะ
ครับ
ปริมาณเนยจืดนี่ กะคร่าวๆยังไงได้เชฟ
ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ ครับมาถึงตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับแต่เกิดถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะให้เนื้อน้ำแกงนะครับซึมเข้าไปในเนื้อไก่มากมากๆนะครับก็เคี่ยวต่อไปแล้วก็เติมน้ำซุปไปนะครับแล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าน้ำแกงเขาจะมีลักษณะข้นๆเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ปรุงรสนะครับ ตามชอบเลยนะครับจะเติมเกลือเติมพริกไทยเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
ฟังชื่อตอนแรกนี่ดูเหมือนจะ
ดูเหมือนจะยากนะ
ดูเหมือนจะยากนะเป็นเมนูมาไกลเนี่ยคงทำยากวิธีการซับซ้อนแน่เลยแต่จริงๆแล้วว่าลงมือทำจริงนี่โอ้โหไม่ยากเลยนะครับเชฟเพียงแค่นำเครื่องเทศต่างๆมารวมกันแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
ใส่ลงหม้อหรือว่าลงกระทะได้เลยแบบนี้นะฮะ
ครับ
โอ้โหได้มาแล้วนะครับเรียกว่าหน้าตาสีสันแล้วก็กลิ่นที่หอมนี่ต้องบอกว่าน่าทานเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้ก็เสร็จในส่วนของการลงมือทำกันแล้วนะครับทีนี้เราก็มาถึงส่วนของการจัดจานเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเอาละครับทีนี้เราก็ได้แกงร้อนๆหอมๆมาแล้วนะครับทีนี้เชิญเชฟจัดจานเลยครับปิดไฟนะครับบิสมิลลาห์
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เราก็เป็นแกงนะครับก็เลือกใช้จานที่เป็นแบบเป็นถ้วยก็ได้ใช่ไหมเชฟ
ครับ
เอามาวางนะฮะ ก็เวลาน้ำแกงเป็นแบบนี้เลยนะ ดูไปดูมานี่เหมือนไก่กอแลทางใต้บ้านเราเหมือนกันนะเชฟ นี่เป็นคนอินเดียนี่เขา ทานแกงไก่แดงแบบนี้ทานยังไงครับเชฟ
โรตีครับ
อ๋อจิ้มโรตีก็ได้ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ หรือว่าขนมปังก็ได้ครับ
โรตีขนมปังนะฮะ ถ้าเป็นคนไทยเราก็ทานกับข้าวได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเขาจะ ให้รสชาติที่ดีกว่ากับขนมปังนะครับกับกับ
อ๋อ จะเข้ากันได้ดีกว่านะฮะ
กับโรตีครับ ถ้าเกิดว่าใครมีโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ก็เอาราดลงไปก็ได้นะครับ
แกงส่วนใหญ่ของอินเดียนี่เวลาเขาเขาตักเสิร์ฟหรือว่าตัก จัดจานเนี่ยเขาจะมี ส่วนใหญ่จะเป็นโยเกิร์ตนะฮะ
โยเกิร์ต ครับ
วางราดไว้ข้างบนนะฮะ
โยเกิร์ตกับใบสะระแหน่ครับ ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ครับ
มาจากอินเดียเลยนะฮะเอาละครับและนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในวันนี้วันนี้เมนูอะไรนะครับเชฟ
เรดชิกเก้นเคอรี่ ครับ
Red Chicken Curry นะครับช่วงหน้าครับช่วงสาระชวนชิมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกับมารับรู้รสชาติของเมนูจานนี้กันครับ
يا مجيب أنت الواسع، يا حكيم يا ودود، يا مجيد أنت الباعث، يا شهيد أنت الحق، يا وكيل يا قوي، يا متين يا ولي أنت الله، يا حميد أنت المحصي، أنت المبدئ يا معيد، أنت المحيي والمميت، أنت الحي القيوم، أنت الواجد الماجد.
พวกท่านไม่รู้หรอกว่าในส่วนใดของอาหารมีบารอกัตอยู่ บันทึกโดยมุสลิม น้ำพริกแม่เดีย อร่อยคู่ครัวมุสลิม
ร้อนนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ดับร้อนไปพร้อมกับเรา อันอามีน สินค้าคุณภาพ จริงใจ ซื่อตรง ขอเสนอ โฮมเมดไอศครีม healthy เครื่องทำไอศครีมผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพที่คุณก็ทำเองได้ที่บ้าน หมดกังวลกับปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกิน และยังคงคุณค่ากับวิตามินจากธรรมชาติ ด้วยวิธีการทำง่ายๆ เพียงแค่นำผลไม้ต่างๆที่คุณชื่นชอบ เช่น กล้วย สตรอเบอรี่ กีวี หรือแอปเปิล ใส่ไว้ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น เครื่องโฮมเมดไอศครีมจะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้กลายเป็นไอศครีมผลไม้เนื้อนุ่ม เพื่อสุขภาพดังมายากลทันที สามารถแต่งเติมรสชาติได้อย่างไร้ขีดจำกัด หมดกังวลกับปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกิน และยังคงคุณค่ากับวิตามินจากธรรมชาติ เก็บล้างทำความสะอาดได้ง่ายดาย ผลิตจากวัสดุคุณภาพ ปราศจากสาร บี พี เอ ของแท้นำเข้าจากต่างประเทศ เครื่องทำไอศครีมผลไม้ Homemade ไอศครีม Healthy เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และผู้ที่ชื่นชอบการทานไอศครีม สะดวกง่ายดาย สนุกสนาน เพลิดเพลินกับไอศครีมผลไม้เพื่อสุขภาพ อันอามีน ขอเสนอ เครื่องทำไอศครีมผลไม้ Homemade ไอศครีม Healthy จากราคา สองพันสามร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า อันอามีน สินค้าคุณภาพ จริงใจ ซื่อตรง
คุณรู้สึกยุ่งยากไหม เมื่อต้องใช้กระทะในการประกอบอาหารหลายใบที่ไม่ถูกใจ กับหลากหลายเมนูถูกใจของคุณ เราขอนำเสนอสิ่งที่สะดวก รวดเร็ว ทันใจ ด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจู ไม่ว่าจะเป็นผัด ต้ม อุ่น ตุ๋น ลวก ทอด นึ่ง อบ ย่าง ด้วยความสามารถ nine in one ในกระทะใบเดียว บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ทุกเมนูถูกใจด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจู ในราคาที่คุณถูกใจเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ยังครับยัง ยังไม่ขาย เราขายให้คุณในราคาที่คุณถูกใจกว่าเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลย ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
แม่บ้านอย่างเราถูกใจเลยค่ะ
ช่วงซะดะ
Just giving one, but you're telling everyone
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน
กลับเข้าสู่ช่วงซะดะอฺชวนชิมนะครับ วันนี้กลิ่นหอมคละคลุ้งทั่วครัวเลยนะครับ เป็นกลิ่นหอมจากเมนูที่เราลงมือทำกันในวันนี้นะครับ เป็นเมนูประเภทแกงนะฮะเป็นแกงอินเดียด้วยนะครับ
ครับ
ที่เชฟอลิฟนำมาทำในช่วงของเปิดครัวซะดะอฺในวันนี้นะครับ วันนี้ชื่อเมนูอะไรนะครับเชฟ
เรดชิคเก้นเคอรี่ครับ
Red Chicken Curry นะครับ หรือว่าเป็นแกงไก่แดง
ครับ
นะครับ แปลเป็นไทย
แกงไก่สีแดง
แกงไก่สีแดงนะครับ
นะฮะ
ก็ได้มาจากสีลักษณะของแกงที่ได้มาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ แต่คิดว่าไม่เผ็ดมากนะเชฟ
ครับ
สีแดงที่เราเห็นนี่คือน่าจะได้มาจากในส่วนของเครื่องเทศต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นสีแดงจากตัวซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะที่เรานำมาใช้นะครับ
ใช่แล้วครับ
เรียกว่าน่าทานเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เชฟก็เตรียมมาเสิร์ฟคู่มากับเป็นขนมปังนะครับ
ขนมปังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เอ่ออร่อย
ตามต้นตำรับเขานะฮะ
ใช่ตามต้นตำรับนะครับก็ใช้เป็นโรตีจะอร่อยกว่าครับ
หรือว่าจะเป็นขนมปังแบบนี้นะฮะ หรือจะเป็น
ก็ได้เหมือนกัน
ทานกับข้าวก็ได้นะครับ
ครับ
อินชาอัลลอฮ์นะครับ เอาละครับ ทีนี้ผมก็อยากจะลองชิมแล้วนะครับ ว่าเมนูแกงไก่สีแดงนะครับ หรือว่า Red Curry Chicken เนี่ย จะมีรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตลองชิมเป็นตัวแทนให้กับท่านผู้ชมนะฮะ ก็มีขนมปังมาหนึ่งชิ้นนะครับ ผมขออนุญาตใช้มือนะครับ มือผมล้างสะอาดแล้วนะครับ พร้อมกับเนื้อไก่ซึ่งเชฟหั่นมาแล้วนะฮะก็ขออนุญาตลองชิมนะครับ
ครับ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ บิสมิลลาห์ อืมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเป็นอีกหนึ่งรสชาติแปลกใหม่นะฮะ ได้หอมได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะครับเรียกว่าบอกไม่ถูกเลยนะครับว่ามีเครื่องเทศอะไรบ้างนะครับเพราะกลิ่นเข้ามารวมเป็นกลิ่นเดียวนะครับเป็นกลิ่นหอมแต่หอมไม่ฉุนนะฮะหอมคิดว่าคนไทยเรานี่ทานกันได้อร่อยเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นรสชาติเขาก็จะมีอมเปรี้ยวแล้วก็จะมีติดเผ็ดมานิดนึงนะฮะแต่เป็นเผ็ดอ่อนๆนะครับเป็นเป็นเผ็ดร้อนซะมากกว่านะเชฟ
ใช่เพราะเราเราใส่พริกป่นไทยไปด้วยนะครับ
อ่าครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดแบบเผ็ดจนทานไม่ได้หรือว่าทานน้ำแกงเปล่าๆไม่ได้แต่อันนี้คือคือสามารถที่จะจิ้มโรตีหรือว่า จิ้มขนมปังได้เลยนะครับแล้วก็รสชาติของเนื้อไก่นี่ก็จะได้เป็นรสชาติของเนื้อไก่นะครับก็จะมีกลิ่นหอมจากตัวเครื่องเทศต่างๆนะครับผสมรวมอยู่ด้วยนี่ยิ่งถ้าเราใช้เป็นเนื้อไก่สดแล้วก็ลงไปเคี่ยวในหม้อนานๆตัวรสชาตินะฮะแล้วกลิ่นหอมของเครื่องเทศต่างๆก็จะซึมลึกเข้าไปในเนื้อในของไก่เลยนะครับเชฟเป็นไงครับเชฟเมนูในวันนี้ฮะมีอะไรพอจะแนะนำหรือว่าฝากให้กับท่านผู้ชมได้บ้างครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับถ้าเกิดว่ามีโยเกิร์ตนะครับก็เอาราดลงไปเลยนะครับก็จะเพิ่มความอร่อยขึ้นด้วยนะครับ
อืม ผมว่าน่าจะเข้านะถ้าถ้าใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะครับเพราะอันนี้เขาจะมีเป็นเอ่อ
ครับ
เป็นรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆจากตัวมะเขือเทศนะครับถ้าเป็น ได้รสชาติโยเกิร์ตเข้ามาก็จะเป็นแบบเปรี้ยวแบบกลมกล่อมนะฮะ เอาละครับแล้วก็ฝากกันไว้นะฮะให้ท่านผู้ชมนั้นไปลองฝึกทำกันที่บ้านได้เลยนะครับเมนูแบบนี้ทำได้ไม่ยากเลยดูจากขั้นตอนช่วงของเปิดครัวซะดะนี่ทำกันแป๊บเดียวเองนะฮะได้ออกมาเป็นเมนูดีๆเมนูพิเศษแบบนี้แล้วนะครับ Red Chicken Curry ครับที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในรายการเมนูซะดะทุกๆท่านครับเอาละครับแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเอ๊ะอะไรมาตั้งอยู่ข้างหน้าผมนะครับกับนี่เลยนี่ก็เป็นสินค้าจากอันอามีนะครับที่นำมาให้เราได้ลองใช้กันนะครับเชฟกับเครื่อง
ครับ
ทำไอศครีมผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพนะครับที่สำคัญนี่คือได้รสชาติแล้วก็คงคุณค่าวิตามินจากธรรมชาติจากผลไม้นะครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหมาะและก็ดีต่อสุขภาพเหมาะสำหรับ ทุกคนในครอบครัวนะครับ ผู้หญิงมุสลิมะหรือว่าคนที่ดูแลหรือว่าห่วงเกี่ยวกับเรื่องการทาน ไอศครีมขนมหวานนะครับหลายๆท่านนี่ชอบทานไอศครีมนะแต่ในในไอศครีมทั่วไปนี่ก็จะมีไขมันอะไรเยอะใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
ทีนี้นี่เลยตัดปัญหาไปเลยครับ
ก็ ใช่ถ้าเกิดมีเครื่องนี้วิธีการทำก็จะง่ายขึ้น
โอ้โหง่ายมากนะสะดวกสบายนะ
ใช่ครับแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ
ชอบผลไม้ชนิดไหนก็สามารถนำมาทำเป็นไอศครีมได้เลยแล้วก็ที่สำคัญรวดเร็วมากเลยนะครับเชฟเพียงแค่นำผลไม้ต่างๆใส่เข้าไปข้างในนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้เครื่องนี้เขาทำงานนะครับจะได้ออกมาเป็นไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มนะครับแล้วก็วัสดุที่เขาใช้มาทำนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นของแท้นะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะผมได้ลองจับได้ลองดูแล้วนะครับเห็นถึงคุณภาพของเจ้าเครื่องทำไอศครีมนี้เลยนะฮะแล้วก็อานามีนเขา
ใช่ ใส่เข้าไป
ลดราคาพิเศษนะครับจากราคา
ครับ
สองพันสามร้อย นะครับพิเศษเฉพาะใน ยาตีมทีวีนี้เท่านั้นนะครับลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับหรือจะเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงเดือนรอมฎอนทำเป็นขนมของหวานละศีลอดได้เลยนะครับก็โทรติดต่อไปสอบถามกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ครับอันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรงครับเอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงเวลานี้รายการเมนูซะดะก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านที่ทำให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้ทุกเมนูเลยนะฮะแล้วตอนนี้เขาก็มีแฟรนไชส์นะครับชา กาแฟป๊อปคอร์นจากไทยเชฟนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาธุรกิจอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ ห้ามพลาดเลยนะครับเขาเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับสามารถเปิดร้านได้เลยนะครับมีทั้งวัตถุดิบนะฮะรวมไปถึงอุปกรณ์การทำเครื่องทำป๊อปคอร์นตู้ทำป๊อปคอร์นต่างๆนะครับจัดไว้เตรียมให้เสร็จสรรพนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรวมถึงสนใจในตัวของแฟรนไชส์ไทยเชฟก็สามารถโทรไปติดต่อสอบถามกันได้เบอร์ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ
ครับและครัวสวยๆแบบนี้นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่โดยทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับรับจัดเลี้ยงงานสัมมนางานสังสรรค์และงานแต่งงานครับ
ครับผมแล้วขอขอบคุณกับผลิตภัณฑ์ Skin Root นะครับ Care Your Skin ฟื้นฟูดูแลบำรุงและปกป้องผิวของคุณด้วย Skin Root นะครับได้ผ่านการรับรองเครื่องหมาย อย.แล้วก็ได้รับมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่ มีปัญหาอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องผิวพรรณนะครับรวมไปถึงอยากจะสอบถามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ Skin Root ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่แฟนเพจ Skin Root นะครับแล้วก็สามารถสอบถามได้โดยตรงกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์
ครับ
Skin Root ครับ
ครับและขอขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรสมอสนะครับด้วยพลังแห่งสารสกัดจากธรรมชาติทั้งเก้าชนิดนะครับและหนึ่งในนั้นก็ประกอบไปด้วยฮับบะตุสซาดาซึ่งนอกจากเราจะรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์แล้วนะครับก็เสริมในส่วนนี้ได้ครับกับเรสมอสครับ
และขอขอบคุณกับ Asia Innovation A-Tech Beyond Expectation นะครับจำหน่ายและติดตั้งงาน chiller และงานเครื่องปรับอากาศทุกรูปแบบนะครับบริหารและควบคุมงานโดยคุณฮารูนประพฤติชอบนะครับวิศวกร ด้านเครื่องปรับอากาศโดยเฉพาะเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับระบบทำความเย็นนะครับก็สอบถามได้กับวิศวกรเครื่องทำความเย็นได้เลยครับตามเบอร์ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ
ครับและขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำพริกแม่เดียเคล็ดลับจากแดนใต้น้ำพริกแท้ตราแม่เดียนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรายการเมนูซะดะอ์ของเราด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะลองหยิบนำเอาเมนูดีๆนะครับที่เราได้นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมไปลองทำกันดูที่บ้านได้เลยนะฮะแล้วก็ทำแล้วก็อย่าลืมที่จะลองอาให้เพื่อนบ้านเราได้ลองชิม
ครับ
ได้ลองทานกันบ้างครับเพื่อที่เราจะได้ พัฒนาฝีมือและที่สำคัญเราจะได้สร้างสังคมของเรานั้นให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่าลืมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนยากไร้คนขัดสนช่วยเหลือในส่วนที่เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมก็จะกลับมาพบกับรายการเมนูซะดะนะครับได้เป็นประจำนะครับวันเก่าเวลาเดิมวันไหนบ้างครับเชฟ
ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ครับผมเราก็จะพร้อมเสิร์ฟเมนูอร่อยให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกันถึงที่บ้านเลยนะครับอย่าลืมหมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะครับออกกำลังกายอยู่เป็นประจำแล้วก็หมั่นขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์อยู่เป็นประจำด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.